เป็นอะไรครับ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที อาบน้ำสาหัวน้ำภูเขาหนูก็เอาขาไม้ปั่นทันทีปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันจริงจังเลือดทีคันหูทุกทีคนลุกคนชัน โอ้ มันหมุนรอบไปจังเลยวะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในขี้หันทันใดคนลุกทุกที พี่จะมาเป็นผัวให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยให้อายให้อายอย่างเงี้ย ตอนเป็นเด็กหนูไม่เคยคันสักที พอรำที่อาได้แค่ทีสองทีหูก็รำไม่
อะไร
อาการคันคัน เออคนนี้คนนี้วันนี้วันนี้เล่นได้วันนี้เล่นได้
คนไหนไหม
อ๋อ เหนียว โอ้ยอีคืออีคือ อีคือ
มันจะเป็นสตาร์หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยหมดรอบ
เดี๋ยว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 ยังไงกีตาร์กีตาร์สายแข็งเลย
ทำไมรอบนี้นกหวีดเสียวะ